นี้หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ท่อ 10 เมตร สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชำแหละไฮเออร์ 30,000 BTU อินเวอร์เตอร์ตัวถูกไปดูกันว่าคุณภาพเป็นยังไง ขั้นแรกเลยให้ดูความยิ่งใหญ่ก่อน นี่ ใหญ่มาก 30,000 BTU เอาเรื่องไป อันนี้นะครับเป็นแอร์ที่ลูกค้าซื้อกับเราพร้อมติดตั้ง ติดตั้งวันจันทร์ที่ 23 มิถุนาอันนี้เราจะถอดทำสีให้ก่อนนะครับ ไปถึงหน้างานมันจะได้เร็วขึ้น ไม่ต้องมาเสียเวลาทำสีหน้างาน จะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่น วันนี้จะพามาติดตั้งแอร์ไฮเออร์อินเวอร์เตอร์ 30,000 BTU รุ่นหน้าใหญ่นะครับ อันนี้รุ่นนี้หน้าใหญ่มาก 30,000 BTU ประหยัดไฟเบอร์ 5 1 ดาว มาดูกันครับว่างานติดตั้งเราซื้อแอร์กับเราพร้อมติดตั้งเราให้อะไรบ้างโอเคไปดูกันครับ ขั้นแรกเลยไปขนเครื่องมือกันโอเคครับขนอุปกรณ์เสร็จแล้ว อันนี้จะพาไปดูหน้างานติดตั้ง ตำแหน่งนี้ครับ จุดที่จะติดตั้ง ไฟเดินมารอไว้แล้ว ทีนี้ ท่อน้ำยา มีสองฝั่งที่จะเดิน แนวนี้กับแนวนี้ผนังนี้ อันนั้นมันก็จะไปติดตัวเดิมที่เราติดตั้งไว้ ส่วนจะผ่านห้องน้ำนี้ก็ ไม่ได้เพราะว่าจุดที่ตำแหน่งที่ไปวางคอยล์ร้อนมันอยู่อีกห้องหนึ่งอันนี้เป็นถัดไปอีกเป็นอีกห้องหนึ่ง แนวท่อมันต้องเดินมาฝั่งนี้ทั้งสองก็จะเลือกเอาว่าจะเอาฝั่งไหน แล้วก็จะมาผ่านจุดนี้ ผ่านอีกห้องหนึ่ง เนี่ยก็จะมาทะลุใส่รางออกไปอีกห้องหนึ่งห้องน้ำห้องนี้อันนี้เป็นตัวที่ติดตั้งไปแล้ว แล้วก็จะมาผ่านห้องนี้ เหมือนเดิม แล้วก็ทะลุออกไปข้างนอก วันนี้โจทย์ค่อนข้างยาก โอเคไปดูข้างนอกกันต่อ อันนี้คือพื้นที่ข้างนอกนะครับ ตำแหน่งที่จะติดคอยล์เย็น ส่วนห้องข้างนอกมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง ถ้าจะเจาะมาทางนี้ก็ติดตรงนี้ ติดท่อ มันจะต้องพาดท่อมานี่ ส่วนข้างนอก นี่ อันนี้จดค่อนข้างยาก อันนี้ตัวเดิมที่เราติดตั้งไว้ แล้วตำแหน่งวางคอยล์ร้อนก็ไม่มี พอดูแล้ว ข้ามลำบาก จะไปวางตรงนู้นก็ข้ามท่อลำบาก ก็คิดว่าจะเจาะออกข้างนี้ เดี๋ยวตำแหน่งนี้ลงมาไว้ข้างล่าง คอยล์ร้อน เปิดหัวต่อ นี่ก็ขั้นตอนการเดินท่อนะครับ ท่อที่แถมมา 4 เมตร 4 เมตรมาถึงแค่นี้ ท่อที่แถมมา 4 เมตรถึงแค่นี้ แล้วก็ต้องโผล่ออกไปข้างนอกอีก ผ่านตรงนี้ แล้วก็ออกไปข้างนอก อันนี้เกินมา 6 เมตร 5 เมตร 90 เกินมา 6 เมตร ทะลุออกห้องนี้ นี่หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ท่อ 10 เมตร เดินผ่านทะลุไปอีกห้องหนึ่ง ผ่านมาตรงนี้ แล้วก็ยิงไปโน่นผ่านห้องน้ำ ออกไปนู่น อันนี้เจาะ 4 รูนะครับ การติดตั้ง ส่วนข้างนอกก็ประมาณนี้ แอร์ทำงานแล้ว นี่คือเสียงคอมเพรสเซอร์นะครับ เบามาก เบานะ ถือว่าเสียงเบามาก นิ่งด้วย ถือว่านิ่งครับ ตัว 30,000 ประหยัดไฟเบอร์ 5 หนึ่งดาว อ่ะ นี่เร่ง speed แล้ว นี่ speed 3แล้ว เสียงเบา เสียงนิ่งด้วยครับ นี่เร่ง speed แล้ว